สวัสดีจ้าคลิปนี้นะคะ ก็ พามากินลูกยางป่านะคะ เป็นผลไม้ป่า ที่ไปเก็บมา เมื่อสักครู่นี้นะคะ ไปเก็บมาได้ครึ่งถุง มันเก็บไม่ได้นะคะ มันสูง ไม่มีไม้สอยนะคะ ปีนไม่ได้ต้นมันใหญ่ จริงๆมันเป็นไม้เถานะคะ แต่ว่ามัน ขึ้นอยู่กับต้นไม้ใหญ่ แล้วทีนี้ ไปเก็บแล้วมันเก็บไม่ได้นะคะ มันไม่มีไม้สอยก็ได้มาแค่นี้ อันนี้ที่ เราเก็บได้กับมือนะคะ ที่มันเตี้ยๆหน่อย มันสุกเต็มต้นเลย แต่ว่ามันเก็บยากนะคะ มันสูง ปีนไม่ได้ต้นมันใหญ่ อันนี้ก็ได้มาแค่นี้ค่ะวันนี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ